นกแก้ว นกที่ชื่นชอบการเล่นสนุกกับเจ้าของ เล่นไปก็ส่งเสียงร้องน่ารักน่ารักไปด้วย นอกจากเสียงร้องแบบที่เราได้ยินกันแล้ว พวกมันยังสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย เมื่อพูดถึงสัตว์เลี้ยงแสนฉลาดแล้ว เรามักจะคิดถึงสุนัขหรือว่าแมว แต่รู้หรือไม่ว่านกก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ฉลาดติดอันดับต้นๆเลยนะ นกที่เราคุ้นเคยและนิยมเลี้ยงกันมากก็คือนกแก้ว เพราะพวกมันสามารถส่งเสียงโต้ตอบกับเราได้ และบางชนิดถึงขั้นเลียนแบบเสียงมนุษย์ได้ เหมือนซะจนแทบแยกไม่ออกเลยทีเดียว โดยนกที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นนกแก้วที่พูดได้ และฉลาดที่สุดนั้นก็คือ นกแก้วเทาแอฟริกา เพราะพวกมันเรียนรู้ไวและจดจำเสียงรอบข้าง และยังเลียนเสียงได้ใกล้เคียงมากๆ ทั้งเสียงพูดคุยของมนุษย์ เสียงในธรรมชาติอย่างเสียงน้ำหยด หรือแม้กระทั่งเสียงสัตว์ตัวอื่นๆอีกด้วย น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ นอกจากกล่องเสียงที่ทำให้พวกมันสามารถควบคุมระดับเสียง จนสามารถพูดเลียนแบบเสียงคนได้แล้ว ยังมีอวัยวะสุดพิเศษอีก2อย่างก็คือลิ้นของนกแก้ว ที่สามารถกระดกลิ้นควบคุมเสียงได้ และพวกมันยังมีสมองสุดพิเศษที่มีความฉลาด และมีความสามารถในการจดจำเลียนแบบได้เท่ากับเด็กอายุประมาณ 4-5 ขวบทำให้พวกมันสนใจ จดจำ และเลียนแบบเสียงของเจ้าของ จนสามารถพูดโต้ตอบกับเจ้าของได้ และด้วยความที่นกแก้วมีพฤติกรรมเหมือนกับเด็ก พวกมันจึงชื่นชอบการเล่นเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยงนกแก้วแสนฉลาดเหล่านี้ เจ้าของก็ต้องมีเวลาใส่ใจและเล่นกับพวกมันให้มากๆด้วยนะ
KidRangers.